ค่ะพี่น้อง ณ วัดถ้ำสาริกา จังหวัดนครนายกแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง อีกจุดหนึ่งที่บ่ควรพลาดสำหรับสายมูสายเสี่ยงโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นได้บรรลุธรรมเนาะค่ะ ก็จะเป็นถ้ำตรงที่หลวงปู่มั่นเพิ่นบรรลุธรรมเนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะพี่น้อง เหมาะแก่การตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง ขอพรได้หนึ่งข้อค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำปู่ฤาษีหน้าเสือเนาะค่ะ ข้างล่างก็จะมีงูแน่เนาะค่ะ ก็ระมัดระวังแน่ บางเทื่อมากะพ้องูเนาะค่ะ เสร็จจากวัดถ้ำสาริกาแล้วเนาะค่ะ เฮาจะไปวัดเขาชะโงกเนาะค่ะพี่น้อง ไปขอพร เปิดโชคเปิดลาภกับแม่ย่านาคของเฮาเนาะค่ะ หลังจากวัดเขาชะโงกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จะไปดงละครแม่เมืองลับแลเนาะค่ะ ขอพรเปิดโชคเปิดลาภ ไปพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง ชีวิตปีนเขา ขอให้ทุกๆ ท่านโชคดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศเนาะค่ะ ก็ต้นมงต้นไม้ก็หลายเนาะค่ะพี่น้อง แล้วไปตั้งจิตอธิษฐาน อยากให้เบิ่งค่ะ อยากให้ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เจ้าอาวาสก็อาจจะคอยต้อนรับเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดที่มาทำบุญก็สามารถมากราบเพิ่งบารมีได้เนาะค่ะ แล้วก็รดน้ำมนต์ค่ะ เมื่อยพี่น้อง ย่างขึ้นเขา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่หลวงปู่มั่นได้บรรลุธรรมเนาะค่ะ อย่าลืมมากราบเอาบารมีเจ้าอาวาสขอพรเนาะค่ะ นะคะ โชคลาภท้ายคลิปค่ะพี่น้อง รอเบิ่งว่าเพิ่นจะให้บ่หรือบ่ให้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการขอพร เดี๋ยวเฮากราบพระเสร็จเฮากะมาทำบุญนำกันเนาะค่ะ เฮาเคยมาทำบุญตักบาตรเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ภายในถ้ำภายในศาลาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบเนาะค่ะ เปี่ยมไปด้วยบารมีหลวงปู่มั่นเนาะค่ะ เดี๋ยวรอญาติธรรมเพิ่นไหว้พระขอพรก่อนเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาถวายสังฆทานแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนเนาะค่ะ ภายในถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง อากาศเงียบสงบ เพราะว่างวดที่แล้วรัฐบาลผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบก็น่าสิมีโชคมีลาภเนาะค่ะ สามโตตรง ตัวเลขอยู่โขดหินตรงนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็ไปตามเต็งบ่าข้อยนั่นล่ะ เพิ่นบอกให้ไปเอาเลขอยู่ไสข้อยก็ไปหม่องนั่นล่ะ งวดที่แล้วตัวเลขอยู่หั่นสามตัวตรงอีกรัฐบาล งวดนี้บ่ฮู้เนาะค่ะ บ่ทันได้ให้ เพราะว่าบ่รู้ว่าจะให้เลขหยัง บอกตรงๆ งวดนี้ บอกบ่ได้ค่ะ เพราะว่ากะแล้วแต่จังหวะ แล้วแต่วาระ แล้วแต่โอกาสเลยเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ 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 ปู่ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะประดิษฐานเนาะค่ะ พระแก้วมรกต พระปางต่างๆ เนาะค่ะพี่น้อง มีความสวยงามแล้วก็เงียบสงบเนาะค่ะพี่น้อง ขอพี่น้องผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะ จังหวัดนครนายกเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเนาะค่ะ วัดถ้ำสาริกา สถานที่ที่หลวงปู่มั่นได้บรรลุธรรมเนาะค่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะ ตรงนี้ก็จะประดิษฐานเนาะค่ะ พระปางนาคปกแล้วก็ปางต่างๆ เนาะค่ะ ก็จะมีบารมีปู่ย่านาคราชเนาะค่ะ อีกจุดหนึ่ง ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นถ้ำเนาะค่ะ ทะลุกันไปเนาะค่ะพี่น้อง สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรเบิกทรัพย์ได้เนาะค่ะ จุดนี้อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ย้ำเนาะค่ะ ผู้ใดที่จะขอโชคขอลาภ ขออีหยังก็หันหน้าเข้าไปในถ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้อง โชคลาภค่ะ คือที่สุด มีโชคมีลาภเด้อท่านปู่ ลูกหลานดันด้นมา สาธุ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ภายในถ้ำแล้วก็บนยอดเขาเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องค่ะ ทำบุญเบิ่งความสวยงาม ตามวัดวาอารามเนาะค่ะ ก็จะมีแต่พระพุทธรูปเก่าๆ เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไหว้ท่านปู่ก่อน ชีวก ผู้ใดที่สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บออดๆ แอดๆ เนาะค่ะ ลองเบิ่งค่ะ ไปทางหมอแล้วก็มาอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ ทางถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง มาขอเพิ่งบารมีท่านปู่ชีวก โกมารภัจจ์เนาะค่ะพี่น้อง วัดถ้ำสาริกาแห่งนี้เนาะค่ะ บารมีปู่ชีวกคือแบบที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการขอพรเรื่องสุขภาพเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยอธิษฐานจิตไปนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะแผ่เมตตาแล้วก็อธิษฐานจิตเพื่อพี่น้อง FC พี่น้องทุกๆ ท่านค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเชื่อศรัทธาอิหยังก็ตามแต่ เจี๊ยบเชื่อว่ามันเกิดปาฏิหาริย์เบิดนั่นล่ะ แรงหยังก็บ่สู้แรงศรัทธา ร่มเย็นสบายแฮงพี่น้องข้างบน เพราะว่าอยู่ยอดเขาเนาะค่ะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันค่ะพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่เจ็บป่วยออดๆ แอดๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขออนุโมทนาสาธุในทุกๆ บุญให้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบารมีปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์เนาะค่ะ ดลบันดาลให้พี่น้อง FC พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเร็วพลันค่ะพี่น้อง สาธุ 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 ลูกหลานไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อปู่
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะพี่น้อง จุดนี้อย่าลืมเนาะค่ะ ปู่ชีวกเนาะค่ะ บนยอดเขาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไหว้ท่านปู่ชีวกแล้วกะสิพาพี่น้องเดินทางต่อเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ขอบคุณทุกๆ ท่านค่ะ ที่ติดตามคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันเนาะค่ะ อีกสถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ คลิปสุดท้ายเนาะค่ะ ก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปดงละครเนาะค่ะ ไปกราบขอพรแม่เมืองลับแลเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง โอ้ย สาธุ ลูกหลานมีโชคมีลาภ เดี๋ยวจะมาถวายให้เด้อปู่ ตาข้างหนึ่งเพิ่นหลุดแหม เดี๋ยวเฮามีโชคมีลาภ เฮาจะกลับมาทำบุญเนาะค่ะ อิหยังที่มันแบบขาดๆ หายๆ เดี๋ยวเฮาก็จะมาซอยกันเติมบุญ เติมกำลังบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้อง